กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่รายการ Speccom Thai วันนี้เราอยู่กันในช่วงคอมคุ้มกันอีกแล้วนะครับผม จากที่ เราจัดสเปคที่แบบว่า มีการ์ดจอมีกราฟิกการ์ดใช่ไหมครับส่วนช่วงนี้ก็คือช่วงที่การ์ดจอขาดตลาดนั่นเองนะผม วันนี้ผมเลยจะมา จัดสเปค รวมหน้าจอนะผมแต่ไม่มีการ์ดจอนะครับ ราคา ไม่เกิน 30,000 นะผม สเปคจะเป็นไง ไปรับชมกันเลยครับ โดยอย่างแรกนะผม CPU ผมใช้เป็น AMD Ryzen 5 3440G นะผมก็ในเว็บนี้มันมีตัวเจ้าตัวนี้นะผม4 core 8 thread นะผม นี่ความเร็วตามนี้เลย ตัวนี้มีการ์ดจอภายในตัวเป็น Vega 11 นะผม ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของเมนบอร์ดเป็น X570 ตัวนี้นะผมเป็น ASRock X570 Phantom Gaming 4 นะผมโอเค นะผม ชิปเป็น X570 นะผม ใส่แรมได้ 4 แถวนะผม ความจุสูงสุด 128 กิกนะผมที่บัสสูงสุด 4,066 สล็อตก็ SATA ธรรมดา 8 พอร์ตนะผมโอเค แล้วก็แรมนะผมเลือกเป็น 16 กิกนะผมเป็น 8 กิก 2 ตัวนะผม เป็น G Skill นะผม ตัวนี้เลย นี่ G Skill ตัวนี้ผมก็ยังอ่านไม่ออกเลยครับ DDR4 16 กิกบัส 3,200 นะผมเป็น VK นะผมเป็น 8 กิก 2 ตัว 1,990 บาท แล้วก็ส่วนของ SSD นะผม เป็น M2 500 กิกนะผมเป็น Kingston A 2000 500 กิกนะผมตัวนี้ ความเร็วอ่านเขียนอยู่ที่ 2002/2000 นะครับ ก็ Power Supply นะผม เป็นขออภัยครับเป็นของ Cooling Master นะผม MWE 700นะผม V2 ตัวนี้ ก็ส่วนของเคสนะผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่านว่าอะไรนะ790 บาทนะครับ โอเค ชุดระบายความร้อนนะผมเป็น ซิงค์ลมนะครับ เป็นเจ้าตัว ซูนามินะผม TSS 7000 นะผม RGB ตัวนี้ 850 บาท แล้วก็หน้าจอนะผมเป็น Full HD Acer นะผม ก็คือเครื่องนี้ก็อาจจะ เฟรมอาจจะไม่เยอะมากนะผมก็เลย จัดเป็นจอ 75 เฮิร์ตซ์ธรรมดานะผม นี่นะผม โอเค ตามนี้เลยครับผม ไปสรุปราคากันเลยครับ มาสรุปราคารวมกันทั้งหมดเลยครับผม นี่นะครับ Ryzen 5 3400 นะครับผม G ตัวนี้เป็น Vega 11 นะครับผม การ์ดจอภายใน CPU เลย ก็แรมเป็น 16 กิก 8 กิก 2 ตัวของ G-Skill นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดเป็น X570 Phantom Gaming 4 ของ ASRock นะครับผม SSD เป็น Kingston A2000 Power Supply เป็น Cooling Master MWE 700 นะครับผม V2 หน้าจอเป็น Acer Nitro Gaming นะครับผมตัวนี้ 75 Hz นะครับ แล้วก็ชุดระบายอากาศเป็น Tsunami TSS 700 RGB นะครับผม โอเค ตามนี้ แล้วเคสก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะผม สเปคอาจจะไม่ได้ราคาเยอะมากนะผม แต่ถ้าเกิดถึงช่วงที่ราคาการ์ดจอกลับมาปกติและหรือว่ามีของแล้วนะผม เราก็สามารถใส่เป็นเจ้าเป็น 3060 ก็ได้นะผม ราคาก็จะ 37,000 นะผม แล้วก็เปลี่ยนของจอเป็นถ้าเกิดในเว็บนี้นะผม ในเว็บนี้จะมีเป็น165 เฮิร์ตซ์นะผม ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลย ราคาก็จะ 39,440 บาทนะผม โอเค ตามนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Speccom Thai ด้วยนะผม วันนี้สำหรับรายการ Speccom Thai ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ